รับสมัครตัวประกอบ ตั้งโต๊ะที่สมุยรับสมัครตัวประกอบเล่นซีรีส์ชื่อดังของอเมริกาค่าจ้างพอถูไถ แต่จุดสนใจคือดาราที่มาเล่นเรื่องนี้คนแห่สมัครเพียบไม่ใช่อยากได้เงินนะอยากเจอน้อง วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Facebook ณัฐดนัยวุฒิเสถนาได้เผยภาพของคนที่มาตั้งโต๊ะเพื่อรับสมัครคนเล่นเป็นตัวประกอบในซีรีส์จากอเมริกาที่ตลาดแห่งหนึ่งบนเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยไม่ได้บอกว่าซีรีส์ที่เล่นนั้นชื่อว่าอะไรแต่มีจุดน่าสนใจคือคนที่ได้รับคัดเลือกจะได้เงินวันละเจ็ดร้อยบาทไปดูคนเขาถ่ายหนัง แถมได้เงินอีกต่างหาก โดยที่ในใบสมัครนั้นมีเพียงการถามข้อมูลคร่าวๆ เช่นชื่อส่วนสูงน้ำหนัก อยู่กับโมเดลลิ่งสังกัดอะไรรอบเอว รอบสะโพกรอบอกสัญชาติว่างมาเล่นวันไหนเบอร์ติดต่อและลายภาษาที่สื่อสาร ได้ที่อยู่ไซส์รองเท้าไซส์กางเกงไซส์เสื้อมีความสามารถพิเศษสอหรือไม่มีโซเชียลมีเดียหรือไม่และให้ใส่อีเมล เพื่อติดต่อกลับหากเป็นคนต่างชาติ จะกำหนดให้กรอกว่าวีซ่าจะหมดอายุเมื่อไหร่ และเพียงแค่ลงรูปไปชั่วโมงเดียวคนก็แชร์กันไปเป็นพัน โดยคาดว่าซีรีส์ที่จะได้เล่นนั้น คือเรื่อง The White Lotus สาม ที่ได้ลิซ่า BLACKPINK มาร่วมแสดงด้วยและปัจจุบันกำลังถ่ายทำอยู่ที่เกาะสมุย จังหวัด สุราษฎร์ธานีซึ่งทำเอาหลายคนตาลุกวาว เพราะเท่ากับว่าได้เงินค่าจ้างวันละเจ็ดร้อยบาท แถมยังได้อยู่ในกองถ่ายเดียวกับลิซ่าอีกต่างหาก ทั้งนี้ก็ได้มีคนมาบอกว่าหากใครที่คิดว่าเป็นตัวประกอบแล้ว จะได้แจ้งเกิดนั้น อาจจะคิดผิดไปต่อให้ได้ยืนข้างพระเอกแต่หากไม่มีบทพูด ไม่มีใครติดไมค์ไวเลส ให้ก็อาจจะไม่ถูกกล้องจับต่อให้ยืนใกล้พระเอกก็ตาม และหากใครจะไปและแต่งตัวเด่นๆ อาจจะโดนจับไปไว้ไกลๆ เพราะจะเบี่ยงเบนความสนใจหรือหากใครที่คิดว่าจะพยายามออกกล้องบ่อยๆ สุดท้ายจะโดนขยับออกไป